กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับ พี่น้องครับเป็นยังไงน้อพากันเงียบจะนอ ลาวพัฒนาเฮาพี่น้อง <laughs> ลาวพัฒนาเข้าเขาเขาเอาแต่เก่าไว้เนาะพี่น้องเนาะเขาบ่เอาตัวอื่นมาเนาะ ก็ซอยเหลือบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าจังใดเอาแต่เก่าอยู่เอาแต่เก่าไว้ ผู้สิไปทางหน้ามันก็ตายเท่านั้นแล้วพี่น้อง นะครับลาวพัฒนาพี่น้องก็เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังอยู่ดอกเขาจะตัวรูดพี่น้องนะครับตัวจับคู่บ่เขาเลขสำนักใดก็บ่แตกต่างกันดอกพี่น้องคันสิเป็นลักษณะนี้เนาะ ใครอยู่บ่ออกฮอดเก้าหาตัวพี่น้อง <laughs> ใครอยู่ใครอยู่อืม มันก็โพดก็โพอีหลีได้เล่านี่ก็ได้ บ่สร้างสรรค์ให้พี่ให้น้องเลยนะครับ ลาวบ่สร้างสรรค์พี่น้องเฮามาตามรัฐบาลไทยกันพี่น้องฝากลาวไว้สากรวันพุธเจอกันแน่นอนสิเอาเก้าไว้อีกกะแล้วแต่เขาเฮาเดินหน้าอย่างเดียวเฮาบ่อยู่กับที่เฮาไปเอาความเจริญเฮาไปเอาทางอยู่ดีกินดีเฮาบ่อยู่จำเจอยู่หม่องเก่าพี่น้องคำว่าอยู่หม่องเก่า บ่ดีได้พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของ ปู่อุดรพี่น้องนะครับพาไปตามแนวทางของปู่อุดร นะครับแนวทางของปู่อุดรเพิ่นสิเอาแนวทางรัฐบาลไทย มาให้พี่ให้น้องแบบใดโตใดจังใด พี่น้องสิติดตามเพิ่นมากหน่อยซ้ำใดพี่น้องสำหรับรัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยปู่อุดรเนาะพี่น้องเนาะ ปู่อุดรเนี่ยเพิ่น เอ่อ แนวทางเพิ่น ตัวใดพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้องวันที่สิบหกพี่น้อง วันที่ สิบหกเด้อนะครับวันที่สิบหกนะครับตุลาคมนะครับ วันที่สิบหกตุลาคมนะครับสองห้า นะครับ หก เจ็ดพี่น้องรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเด้อ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยปู่อุดร นะครับ รัฐบาลไทยปู่อุดร นะครับรัฐบาลไทยปู่อุดรนะครับ รัฐบาลไทยปู่อุดรพี่น้องนะครับรัฐบาลไทยปู่อุดร วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง ตัวใดพี่น้องนะครับปู่อุดรวิ่งบนล่างอะไรพี่น้องมาเบิ่งกัน นะครับปู่อุดรบนล่างวิ่ง สี่ สี่กับเก้าพี่น้องนะครับปู่อุดรวิ่งสี่กับเก้าเด้อนะครับ ปู่อุดรวิ่งสี่กับเก้า นะครับ พี่น้องนี่มักกะจัดขัดกระพานบ่ว่ากันได้พี่น้องเด้อแนวทางมีเข้ามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องก็จะไปเสือคักปานนั่น นะครับ เอาแค่สนุกสนานนะครับ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบแนวทางจะมาตัวไหน แค่เป็นแนวทางแค่ คำนวณสูตร ซื่อๆพี่น้อง เป็นตัวเศษตัวเลยเป็นตัวกังขากันซื่อๆพี่น้องโศกันว่าสิมาตัวนี้ล่ะ อ่าสูตรนี้เคยมาสูตรนี้เคยอยู่สูตรนี้หลุดสูตรนี้บ่หลุดพี่น้องนี่ครับคำ อ่ากังขาก็เกิดขึ้นพี่น้องก็เลยมีการ อ่าจุดประทัดเดือดกันขึ้นมาพี่น้อง ทุกอาจารย์ก็ว่าแม่นทุกอาจารย์ก็ว่าบ่แม่นอ่ามันเลยเกิดการ ประลองพี่น้องเอาง่ายๆ คือเหตุการณ์ประลองแนวทางกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างผู้ รับ กับผู้ลุกพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทาง ของปู่อุดร เพิ่นจับคู่ฝากพี่ต้นน้อง คู่ใดพี่น้องนะครับมาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับมาดูกันพี่น้องนะครับว่าเพิ่นจับให้ตัวใดเนาะ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่เก้า นะครับ นี่คือแนวทางของปูดอนเอามาฝากพี่ตอดน้อง แล้วแต่พี่จะน้องสิพินิจพิจารณาเนาะ เห็นดีเห็นงาม น่าลงทุนน่าซื้อน่าหาบอพี่น้องนะครับรัฐบาลไทย นะครับลอตเตอรี่ก็ยังบ่เบิดพี่น้องยังทันกันอยู่นะ นะครับก็ยังทันกันอยู่เด้อ ยังทันกันอยู่ยังบ่เบิดดอกพี่น้อง นะครับยังเหลือหลาย อ่างวดหน้า ก็คือสิมีเลขสามตัวแบะใบละยี่สิบบาทเริ่มสิบเจ็ดตุลาพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับ มาเบิง มาเบิงมาเบิงชุดที่สองชุดที่สองของปูอุดรพี่น้องนะครับชุดที่สองของปูอุดรนะครับมาเบิงกันพี่น้องว่ามีอย่างแน่ นะครับ ชุดที่สองของปูอุดรพี่น้องมา เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หกพี่น้องนี่คือชุดที่สองของปู่อุดรนะครับ เป็นจังไดพี่น้อง นะครับ มักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้อง นะครับไม่ว่ากันเด้อ นะครับมักตัวใด บ่มักกะพานพี่น้องแต่พานอย่าพานซื่อๆพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้องพ่อใจดีที่ใส่หมายเลขบัญชีไว้นะครับหาผู้โชคผู้หมานหาผู้มีน้ำจิตน้ำใจอันงดงามพี่น้องนะครับ ที่ที่ซอยค่าน้ำซ่ากาแฟ ซอยค่าหมึกค่าสมุดค่าปากกาพี่น้องนะครับ ของพ่อใจดีเด้อ นะครับ กสิกรไทยพี่น้องนะครับมาผู้โชคผู้หมานนะครับ เพื่อมีน้ำจิตน้ำใจอันสวยสดงดงามพี่น้องแคปหน้าจอปูอุดรไว้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนีและพี่น้องสำหรับรัฐบาลไทย ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ